เอาเลนส์วายดีกว่า เราวิ่งฝั่งขวาของถนนนะฮะ เพราะว่าเราจะได้เห็นรถที่สวนมาเนาะ อาจจะไม่ใช่รถก็ได้ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ ความเร็วตอนนี้เพสเจ็ดนะฮะ เจ็ดเลย เพราะว่า เราพยายาม save แบตเตอรี่ของร่างกายไว้นะ เมื่อกี้ jog downhill ลงมาอยู่ที่ประมาณ สี่กิโล นิดๆ ถ้ารวมขึ้นไปถึงภูเพ็กก็จะประมาณ อีก ห้าร้อยเมตร ขึ้นลงก็ หนึ่งกิโล อันนั้นไม่นับ อ่า บรรยากาศด้านข้างนะฮะ ตรงนี้ ร่มรื่นนะฮะ ตรงนี้วัดป่า โสมพนัสนะฮะ เป็นวัดดังของ เอ่อ สกลนคร เรื่องของ เจริญสติแบบเคลื่อนไหวนะ แต่ก็ ตัวผมเองก็ยังไม่เคยมา โอ้ดูบรรยากาศ สุเทพพุย สุเทพพุย สุเทพปุยก็นะ สุเทพ สุเทพปุยก็สุเทพปุยเถอะนะ เนาะ นี่ นี่ทางเข้าวัด แต่โค้งนี้ก็เสียวๆเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรา เช็คข้างหลังไม่มีคนก็ มาทางนี้ดีกว่า วันนี้ GoPro แล้วก็ค่อนข้างสั่นนิดนึงนะ เพราะว่าลืมเอาไม้กันสั่นมา มีแต่มือกันสั่น แต่อยากให้ดู route นะฮะ route นี้ โปรเกมป้ายใหม่แล้วนะ โปรเกมโฟร์สแควร์นะ เข้าได้นะ เจ้าของร้านไม่เคยอยู่ร้านนะ โฟร์สแควร์ ไม่เหมือนพี่ยิปเนาะ พี่ยิปอยู่ร้านตลอดนะ ผม ผมสั่งกาแฟ drip บอก cold brew บอกขอกินที่ร้านได้ไหม แกบอกไม่ได้ ไปดูอากาศสิ แกต้องขึ้นไปกินบนยอดภูเพ็กนู่น เออ จริงของแก จริงของพี่แก แกก็เลยเป็น ที่มาของทริปนี้นะ มา หลายคนเข้าใจผิดนะพี่ยิป เอ๊ะให้บริการแต่สาวๆหรือเปล่า เห็นแต่ใน เพจมีแต่รูปสาวๆ เออถ้าผมเป็นแกผมก็จะทำแบบแกนี่แหละ <laughs> ก็ไม่น่าถามพวกแก ทางขึ้นก็ชิวๆสไตล์แบบ ถนนดีมากครับ อาจจะได้เรื่องของเกณฑ์เนาะ ความชัน กับอากาศที่ ดีเวอร์ คลิปนี้ค่อนข้าง เหนื่อยนะ เพราะว่าผม วิ่งผ่านห้าโลมาแล้ว ตอนนี้จะเก็บ อีกครึ่งหนึ่งเนาะ ก็เลยอาจจะหายใจ หายใจลำบาก หายใจ ทางปากแล้วตอนนี้ ตอนแรกขับรถขึ้นมา คิดว่ามันไกลมากเนาะ เพราะว่าเรา จำเส้นทางไม่ได้ป่าก็เขียวมากนะช่วงนี้ อ่า มีมอเตอร์ไซค์มา คัน เมื่อก่อนเส้นนี้เหมาะสำหรับ ซ้อมปั่นจักรยานนะฮะ กำลังขานี่ สุดจะบรรยาย สำหรับคนที่เข้ามาเพิ่งเข้ามาเนาะ ที่นี่สกลนครนะครับ ไม่ใช่สุเทพปุยนะ นี่คือภูเพ็กนะฮะ สกลนคร หลายคนเอ๊ะทำไมมันเหมือน ทางขึ้น ดอยสุเทพดอยสุเทพเลยเนาะ ก็ แล้วแต่นะแล้วแต่เลย ตอนนี้ลมแรงมาก ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับใครที่คิดว่าแรง หมายถึงว่าพลังงานเหลือเนาะพวก พลังใบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างพี่บีมสรัญยูอย่างเงี้ยเนาะ ก็เชิญเชิญครับเชิญมา เอาเหงื่อออกแถวนี้ได้นะ สบายมากนะฮะ สะดวกสะอาดปลอดภัย ถามว่ามีช้างไหมก็ ก็ก็น่าจะมีอยู่แต่ว่ามีรั้วกั้น ตอนนี้ก็ฟังผมคุยไปแล้วกันเนาะ จัดรายการคนเดียวอย่างนี้นะ แต่ชอบความเขียวมากนะเขียว เขียวแบบสบายเขียวแบบเย็นตานะ วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีในการ ลอง Speed Ghost สี่นะครับ Speed Ghost สี่เนาะที่ จานเบียร์นะฮะจาก มอบนเนาะส่งมาให้ลองนะ รีวิว ผ่านห้ากิโลไป หกโลก็ ถือว่าทำได้ดีนะ ไม่แข็งเนาะนุ่มสมคำล่ำลือ ไม่สะท้อนเอ้ยไม่สะท้าน เหมือนอันต้า ของ พี่แมนเนาะ หรือ หรือฟูก้าโปไคลาสของโปรเกมโอสองลายนั้น สะเทือนถึง spinal cord นะ สั่นสะเทือนมากอ่าตอนนี้ขึ้น ดันเนินนิดหน่อย ดีแล้วแหละนะครับที่เลือก อ่าโฮก้านะ ก็เห็นว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะฮะนี่คือครั้งแรกของ ของผมเหมือนกันนะที่มา ลองภูเพ็ก มาลองนะ ดูซิว่า feeling มันจะเหมือน ผาเป้าหรือเปล่าเนาะ มันคนละ feel เนาะอันนั้นเข้าป่าเลย อันนี้ trail trail ถนน วันนี้ก็การแต่งกายผมก็มาใน ธีมของมองบลังเนาะ เหงื่อ เอ่อสเวตเตอร์ เขาเรียกอะไรเสื้อกันฝนนี่เริ่มเปียกนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะว่า วันนี้เครื่องแต่งกาย ยังไงบ้าง ก็พูดให้ฟังคร่าวๆแล้วกันเนาะ อ่ารองเท้าบอกไปแล้ว Speed Ghost โฟร์ เพิ่มไซส์หนึ่งไซส์ เป็นเก้า ยู เอส อ่า อันนี้เป็น Gore-Tex นะครับกันน้ำ สีดำเนาะ ผมก็บอก บรรดาโปรไปหลายไปไปหลายคนแล้วว่า ผมนะไม่ชอบสี colorful เพราะว่า เวลาอยู่ในป่ากลัว กลัวมันเป็นจุดสนใจเกิน อยากอยากทำตัวแบบ <sighs> นอบน้อมต่อธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อยู่ด้วยการแบบพลางๆหน่อย กว่าจะหาเจอเนาะคู่นี้ Speedgoat Five ก็ไม่น่าไม่น่าผ่านเนาะ ก็ยังคอนเซปต์ แพะภูเขา ที่ colorful อยู่ดี อ่ามีมอไซค์มา โอ้ อันนี้มีอ่าอะไรฝายขอมเนาะ แต่เราคงไม่ไปดูเนาะ อ่ามีมีรถสวนมานะผมก็ลืมสังเกตเลย แต่ฝั่งนี้มันได้ยินเสียงนะมันอยู่ในป่ามัน ถ้าเสียงอะไร เพี้ยนขึ้นมานี่ได้ยินเลยเนาะ แต่ถ้าฝั่งนู้นกลัวเขา แหกโค้งมาเนาะ ไม่รู้คิดผิดหรือคิดถูกเนาะ อ่าตรงนี้ดำเนินนะ อ่ารองเท้าเนาะ Gore-Tex สีดำ แถบส้ม นิดหน่อยให้อภัยได้ฮะ แต่โดยรวมคือ black นะ สี black ถุงเท้าลาฟาเนาะ หลายคนให้ลาฟามันรองเท้าถุงเท้าปั่นจักรยาน ใช่ครับ แต่ผม ลองมาหลายอันแล้วผมรู้สึกว่า ลาฟานี่เข้าสุดเข้าเท้าสุดนะ มันนุ่มมันเบา มันพลิ้ว ราคาก็พอๆกันกับ รองเท้าวิ่งก็เถอะถูกกว่า ในบางแบรนด์เนาะ แปดร้อยกว่าบาท อ่ะลืมบอก Speedgoat Four ได้มาในราคา อ่า ราคามิตรภาพนะจาก อาจารย์เบียร์ครับที่อุบลนะขอบคุณด้วยนะครับ แถมไกเตอร์มาด้วยนะ <laughs> แต่ผมก็ ผมคิดว่ามันน่าจะร้อนเกิน ไกเตอร์ก็เลยไม่ได้เอามา แล้วก็ กางเกงครับ กางเกงตัวนี้ไฮไลท์เลย ทีเด็ดเลยครับเป็นกางเกง long pants นะครับของ Hoka ครับ สามพันกว่าบาท เอฟมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้ ได้ใส่เนื่องจากบ้านเรามันร้อนนะ วันนี้อากาศดีก็เลย หยิบมาหยิบขึ้นมา เห็นพี่เต้ใส่ด้วยแต่เท่ดีเนาะ อ่าเห็นพี่ เป็น เห็นใครนะหลายๆคนเนาะใส่โจอี้เหรอ ที่ไปทริปเนปาล ใช่ไหมครับ แล้วก็ โค้ชพี่แมน อ๋อรูปล่าสุดอย่างเท่นะ อ่าเทพดอง เทพดองก็ใส่สวย เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดู ใจเย็นนะ พอดีเป๊ะเลยนะครับ ผ้าเบามาก เหมือนใส่ เลกกิ้งนะแต่ไม่แต่ไม่ใช่เลกกิ้งนะ เหมือนลองเหมือนกางเกงขี่ม้านะครับ อ่า เสื้อซุนโตะครับ จำไม่ได้ว่า คอลเลกชันอะไรแต่เป็นอี แต่เป็น limited edition นะ ลาย แดงนะครับ แถบขาว อันนี้ก็สวยดีเนาะ ส่วน เสื้อ เป็นเสื้อกันฝนของ ใช้ Uniqlo นะครับ Uniqlo เป็น Japanese Edition นะ ไปตอนนั้นไปญี่ปุ่นแล้วก็ หยิบมาจำราคาไม่ได้เหมือนกัน เป็นเสื้อกันลมนะไม่ได้กันฝน โอ้โค้งนี้ ค่อนข้าง ชันทีเดียวแต่เราจะไม่เดินนะ เราพยายามจ็อก ถึงไหนแล้ว เสื้อเนาะ ก็ กันลมดีมากครับผ้าเบามาก เหมือนไม่ได้ใส่ เสื้อเลย ด้วยอากาศมันดีด้วยแหละวันนี้ แว่นตาเหมือนเดิมครับใช้ของโฮก้า ได้มาจาก เทปโจเนาะ โจกระบี่ นะครับ มีทุกอย่างเกี่ยวกับโฮก้า ว่าแต่ request ได้มาในราคา มีแต่ภาพเหมือนกัน พันห้าถ้าจำไม่ผิดเนาะ พร้อมลายเซ็น พี่ป้อมสัญญานะ โอ้อย่างเท่นะครับ น่าจะแพงตรงลายเซ็นนี่แหละ หมวกก็แบ็คไดมอนด์ เห็นโจอี้ใส่ก็เลย หยิบมานะ โอ้ไม่ไหวครับเนินนี้ ขอเดินดีกว่า พูดไปด้วย ดำเนินไปด้วยไม่รอดฮะ ข้างทางจ้าเอ๋มีใคร ส่งยิ้มให้หรือเปล่า ไม่นะไม่ต้องมาทักทายกันนะ เราไม่รู้จักกัน โอเค เจ็ดโลแล้วฮะ โลเขานะเจ็ดโลเขานะ เดี๋ยวขอพักคุยก่อน คุยโม้ก่อน ส่วน อ่า เป้ครับ ไม่ได้เลยครับเป้ได้จาก แบรันเนาะ พี่หมีฮะส่งมาให้พี่หมีหยก นะครับส่งมาให้ ห้าพันกว่าบาทถ้าจำไม่ผิดเป็น Salomon Limited Edition เนาะ ห้าลิตร ขอบคุณพี่ หมีหยกนะฮะ ห้าพันสี่มั้งถ้าจำไม่ผิดนี่ราคารถแล้วนะ <laughs> สวยดีฮะ มีครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งแดงเนาะ ก็ เป้น้ำมันหนีไม่พ้นมันต้องมันต้องเป็นสีนะ ถ่ายรูปสวยแค่นั้นเอง อ่า ทั้งหมดเอามาแค่นี้นะครับ มีเจลด้วยสองซอง แล้วก็ สเวตโพคาริเนาะ <laughs> ที่พูดมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะ คือ เราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันมันถูกกับเรา นาฬิกายังเหมือนเดิมนะ ใช้ Forerunner เก้าสามห้านะฮะ ไม่ใช่อะไรคือรู้สึกว่ายังใช้ไม่คุ้มก็เลยไม่เปลี่ยนนะครับ แต่แต่แมตช์หน้าต้อง ไม่ Fenix ก็ น่าจะเป็น Suunto อะไรสักอย่าง บารอมิเตอร์เนาะ รายการยังไม่ลงนะ แต่ว่า คิดว่ามันต้องพร้อมก่อนอะ คือมาปุ๊บสามารถลงได้ทันทีนะ คุยกับโค้ชพี่แมนไว้ว่า อ่าพี่ โค้ชพี่แมน โค้ชพี่เสือนะ